หอนสิหอนบ๊ยกลับมาได้ผลจริงๆนะเนี่ยกลับมาชัวร์หรือยังพออ้อนี่ดูตายไปหมยได้กลับมาแล้วใช้ได้ทุกคนครับตกใจแจ้งจากฝ่ายอาคารนะฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับจะมีการปรับปรุงแก้ไขอาคารครั้งใหญ่นะครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบนะฮะขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับพี่นะครับขอบคุณครับอ๋อผมว่าแปลกๆนะในแป๊กเนี่ยดูสารคดีมาคนญี่ปุ่นเขาก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพว่าก็เราเพิ่งปรับปรุงครั้งใหญ่ไปเมื่อ2อาทิตย์ก่อนเองอ่ะนี่มาปรับปรุงอีกแล้วแปลกนะทําไมไม่แก้ในครั้งแรกอ่ะนั่นสิครับทําไมไม่มีการยื่นประมูลของงบประมาณมาที่ผมด้วยว่าได้กลิ่นแปลกๆแล้วนะครับกลิ่นอะไร่ะฮะ กลิ่นตัวคุณนั้นครับอ่ะกูจะบ้าเหรอพ่อผมอาบน้ําแปรงฟันเสื้อกัซซักหมายถึงกลิ่นทุจริตครับหมายความว่าได้เวลาที่ขบวนการใต้โต๊ะเราเนี่ยจะออกโงแล้วครับสรุปใช้ชื่อนี้จริงเหรอพอ่อจริงๆก็เคยคัดค้านไปแล้วแต่เขาบอกว่าคนชอบชื่อนี้อใช่พ่อครับกลิ่นของทุจริตเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอครับมันจะออกคาวๆหน่อยผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่แหละพอ่อ ผมว่ามันขึ้นอยู่ที่คนดมมากกว่าคุณมาลดถ้าเป็นคนโกงเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่หอมหวานดมแล้วมันตื่นเต้นคึกคักแต่ถ้าเป็นคนที่รู้จักผิดชอบช่วดีมันเหม็นมากเลยโอ้ผมเริ่มได้กลิ่นเหม็นๆแล้วครับนี่กลิ่นแรงจัดเลยคุณมาเลยฮะใช่เพราะว่าพวกคุณเนี่ยเริ่มมีจิตสํานึกที่ดีแล้วก็ได้กลิ่นของการทุจริตแรงเลยใช่ไหมอะผมว่ากลิ่นเหมือนกลิ่นตดอะอ๋อ ใช่ใช่โทษทีโทษทีเมื่อคืนผมผมทานสตอเยอะไปหน่อยพอครับไปอาคารมาแล้วครับสวัสดีครับพอครับสวัสดีครับครับผมไม่ทราบว่าการซ่อมแซมอาคารเนี่ยมีการยื่นเอกสารของงบประมาณอะไรเป็นหลักเป็นฐานมาที่ผมบ้างหรือเปล่า นี่เลยครับตอนนี้นะฮะผมมีผู้รับเหมาอยู่3เจ้าด้วยกันเลยก็ดูดีนะราคาดีถูกกว่าอีกเจ้าหนึ่งด้วยแต่เออครับผมว่าจ้างแน่คุณคุณนะครับเห็นหน้าที่บ่อยๆถ้าพอสนใจนะครับผมว่าเราเตรียมเอกสารจัดซื้อจัดจ้างเลยไหมฮะจัดไปเลยฮะจะดีไหมฮะเออรีบซะด้วยนะฮะยังไงเดี๋ยวขอผมพิจารณาก่อนแล้วกันนะครับครับวันนี้ก็ประชุมเสร็จเรียบร้อยเช่นครับครับ ได้ครับผมอยากให้คุณสองคนช่วยอะไรผมหน่อยครับคุณธนากรผมอยากให้คุณไปตีสนิทกับฝ่ายอาคารทำไมเป็นผมอะครับไม่เคยดูหนังสืบสวนสอบสวนหรอกคนที่เอกใจคนแรกอ่ะคุณต้องเป็นลีดเดอร์ในการสืบแต่ที่ผมเห็นในหนังเนี่ยคนสืบคนแรกตายนะครับเอ้า พอถึงส่งคุณไปไงอ้าวพอไม่รู้แหละผมเป็นพออนี่คือคำสั่งไปทำครับอืออ้าวแล้วคุณอนะครับคุณมีหน้าที่หรือยังก็เดี๋ยวผมช่วยคุณขนากอก็ได้ครับชวนนะเดี๋ยวแม่ก็อยู่เฉยๆก็ได้ครับไม่ด้อเรียออะไรโอเคครับ อากาศดีจ mm ังเลยนะครับฝนตกนะครับถือว่ามันเริ่มหนาวแลวครับเนี่ยผมเหงื่อแตกเลยเนี่ยเอาอะไรมาหนาวครับอะัยไม่สบายครับอาวสวัสดีครับสวัสดีครับพีอครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับอช่วงนี้ดูดีขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ถ้าผมรู้จักภรรยาคุณนะครับผมจะไปบอกเขาเลยว่าโอหโชคดีได้พ่อหนุ่มรูปหล่อเป็นสามีครับจริงครับผมพอครับผมไม่ได้มีแฟนนะฮะผมโสดครับอ๋อโสดแล้วฮะแต่ก็คงคงจะใช้เวลาในการดูแลตัวเองได้ดีครับดูหน้าผ่องใสมากพอจะมีเคล็ดลับความดูดีบ้างไหมครับดีเะพอเป็นไรบ้างครับเนี่ยวันเนี้ย ผมค่ผมเพาแปอกแปลกแปลกมากวันนี้คุณโอ,อหักมาเหรครับเดี๋ยวถ้าอ,อกหักไปดื่มกับผมสักแก้วไหมฮะจะได้ลืมเธอผมแพ้แอลกอฮอล์ดิพี่แพ้แอลกอฮอล์อีกนั้นทานถั่วไหมครับ <c oughs> แพ้ถั่วครับแพ้ถั <c oughs> ่วอีกหรือจะลองกินข้อไก่ไดูไหมฮะผมเป็นเกา <c oughs> อ่ะอ่ะสักครู่นะครับเอาไปดิฮะนั่นดิ ถ้าแผานตีสนิทใช้ไม่ได้ผลเราก็ปลอมตัวเป็นคนที่เขาสนิทอยู่แล้วสินี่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 คุณรู้จักคนนี้ไหมเฮ้ยค<น>ุณคุณนะผมเห็นที่นี่บ่อยๆนะบอนี่คือคนที่ดีวกับสายอาคารบ่อยๆไงผมว่าหน้าคุณคล้ายกันมากเลยนะคล้ายตรงไหนบอปิดหนวนนิดเดียวเหมือน,นะนมากคุณม<อ>าลดเหมนจริงเหรอ,อ ผมมอบหมายให้คุณทำแล้วกันผมเหรอครับใช่ไป <extracting. S 1> เราไปพักกันก่อนอครับไม่มาเป็นผอ,อ,อได้ไงอ้าวขึ้นมาได้ไง <c oughs> <c oughs> วันนี้อากาศดีจังเลยนะครับเนี่ยัาผม <c oughs> นี่คุณว่าผมไม่รู้อะฮะว่าคุณเล่นอะไรเนี่ยฮะนี่ถ้าคุณยังไม่หยุดเล่นนะผมไม่เอาไว้จริงๆด้วยดูออกด้วยครับทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมครับไม่ต้องห่วงเลยครับการของบประมาณเนี่ยอยู่ที่พอออเรียบร้อยแล้วผมล็อกสเปคทีโออา์ไว้ R y งานในรับรองว่าเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์คุณได้ทำแน่นอนดีมากๆครับแต่ว่าที่เราคุยเรื่องนี้ตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีคนอื่นอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะปลอดภยัยเหรอครับคุณไม่ต้องเป็นวลไปหรอกครับนี่มันแค่แม่บ้านกับยามแค่นี้เองสบายใจได้ดีครับถ้างานนี้ผมได้ทำเนี่ยคุณเตรียมตัวรอรับรางวัลได้เลย <S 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 พวกคุณถูกจ้า พอใช่ผมเองพวกคุณกำลังทำผิดอยู่รู้ตัวไหมการที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐและกระทำการใ,ใดๆเพื่อไม่ให้มีการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมหรือเอื้อประโยชน์ให้กับผู้เสนอราคารายใดให้มีสิทธิ์ทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐมีความผิดนี่มันอะไรกันครับเนี่ยแล้วไม่ทราบว่ามันมีความผิดอะไรบ้างครับท่านหออ บทลงโทษสำหรับคนที่เกี่ยวข้องกับการทำการฟุจริตมีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อนหน่วยงานของรัฐพศ2542โดยเป็นการกระทำความผิดที่มีโทษทางอาญามีอัตราโทษจำคุกและประับคุณคุณคุไม่มีหลักฐานคุณต้อมีกุ่มไม่ไ <ผม S 1> ด้ไดผมเก็บเสียงที่พวกคุณคุยกัน ไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วครับนี่มันอะไรกันครับเนี่ยผมจะตัดสิคุณจากการยื่นประมูลราคางานคูกงานของหน่วยงานผมผมไม่ทำงานกับคนขี้โกงจริงครับอย่าไปทำด้วยเลยครับส่วนคุณนี่คือความผิดร้ายแรงผมจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนโทษคุณน้องๆหนูๆหนูเยาวชนนะครับจำไว้นะครับ การที่เราใช้ความสนิทสนมเพื่อประโยชน์ของพวกเรากันเองนั้นเป็นสิ่งที่ผิดนะครับเอาละ่ะออกไปได้แนละ้วไป้พูนหน้าผมรวมรวมไม่ไมลดด้วยหรครับเอาล่ะพวกเราพูดตามผมนะครับจบสวยๆได้ครับพวกเราพวกเราขบวนการใต้โต๊ะขบวนการใต้โต๊ะ เราจะเป็นข้า e. ราชการเราจะเป็นข้าราชการที่ดีที่ดีและเป็นแบบอย่างและเป็นแบบอย่างให้กับข้าราชการท่านอื่นให้กับข้าราชการท่านอื่นให้เขาเท่เหมือนเราให้เขาเท่เหมือนเราเฮ้เฮ้